ประเด็นที่สองก็คือต้องมีความรักในการทำงานนะคนที่ มีความสุขในการทำงานคนคนนั้นเนี่ยจะต้อง รักการทำงานโทมัสอัลวาเอดิสันนักผลิตเอกของโลกเนี่ยยอมนอนอยู่ที่ห้องแลบนะครับทั้งวันทั้งคืนได้เพราะอะไรเขารักในงานของเขานะแทบจะเอาของกินเนี่ยไปกินในห้องแลบนะครับ สตีฟ จ็อบส์รักในอาชีพผลิตคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับ อันนี้เขาก็เลยดังนะครับ คนที่รักในงานของตัวเองเนี่ยจะค้นพบและประสบความสำเร็จในระดับสูงนะฮะไม่ว่าจะเป็นเฉินหลงแจ็คกี้ชานนะครับบิลเกตไทเกอร์วูดอะไรต่างๆเขา ทำงานเหมือนกับเล่น ใช่ไหมครับเขาทำงานกับเล่นเขาก็เลยประสบความสำเร็จ นะครับ คนที่รักในงานเนี่ยจะเป็นบันไดสู่ความสำเร็จในการทำงานนะครับคนที่รักในงานจะเกิดการพัฒนาตัวเองอย่างไม่หยุดยั้งคนที่รักในงานที่ตัวเองทำก็จะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เป็นไม่ได้ให้เป็นไปได้นะครับเช่นก้าวแรกความสำเร็จไทเกอร์วูดเห็นไหมครับพาราดอนเห็นไหมครับ ตีอย่างเดียวนะฮะตีเทนนิสอย่างเดียวไม่ได้เรียนปริญญาตรีในสมัยก่อนเพราะว่าเขาจะตีเทนนิสจน ระดับประเทศผมชอบพาราดอนนะตอนไหว้นะ เวลาไปตีต่างประเทศเขาจะต้องมือไหว้ไหว้ไหว้ทิศทางเนี่ยฝรั่งทำอะไรเนี่ยไหว้ไหว้ไหว้เนี่ยวัฒนธรรมไทยได้ตรงนี้ชอบอีกอย่างนึงเวลาปี๊ดหมดเวลาปุ๊บ ลูกเทนนิสอยู่ที่กระเป๋าเขาก็จะตีขึ้นอัฒจันทร์ลองสังเกตดูบางคนที่เขาอยากได้เป็นที่ระลึกนะครับของนักกีฬาใช่ไหมครับระดับโลกเนี่ยเขาก็อยากได้ลูกเทนนิสเนี่ยบางคนตี ขนไก่ครับแบดมินตันปี๊ดหมดเวลาก็ตีขึ้นอัฒจันทร์บางคนเก็บของที่ระลึกนะบางคนฟุตบอลปี๊ดเตะขึ้นนะครับบางคนนี่เก็บของนักกีฬาเป็นที่ระลึกนะไม่เว้นแม้กระทั่งกีฬาเนี่ยยิงปืนปังปังปังไปคนละเม็ดสองเม็ด แจกเป็นที่ระลึกนะ ฟังตั้งนานใช่ไหม บุคลิกภาพนะครับมีความสำคัญใช่ไหมฮะคนที่รักในงานก็จะมีบุคลิกภาพในการพัฒนาตัวเองนะครับเพราะผู้หญิงดูการแต่งตัวผู้ชายอันดับหนึ่งนะครับ ในขณะเดียวกันผู้ชายมองผู้ชายก็จะมองการแต่งกายอันดับหนึ่งนะครับ เหมือนกันครับผู้หญิงมองผู้ชายก็จะมองเรื่องการแต่งกายอันดับหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่ที่แปลกหน่อยคือผู้ชายมองผู้หญิงก็จะมองรูปร่าง อันดับหนึ่งนะครับแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยร่างการแต่งตัวจึงมีความสำคัญนะครับใน การที่จะดูดีผมเองเนี่ยตอนสอนมหาลัยใหม่ๆเนี่ยที่พะเยาเป็นเมืองจังหวัดเล็กๆนะเวลาผมไปห้างต้องไปเชียงใหม่ต้องไป ที่เมืองที่มันใหญ่ๆอ่ะแล้วปรากฏว่าผมสบายสบายใส่รองเท้าแตะแล้วก็กางเกงขาสั้นเสื้อยืดเนี่ยแล้วไปช้อปปิ้งตามห้างอะไรเงี้ยมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยมาถามผมขอโทษครับนี่อาจารย์สุทธิชัยอาจารย์โทนี่หรือเปล่า ผมว่าใช่ครับอุ้ยตายละคุณมาตรงมาตายอะไรแถวนี้ ผมไม่ได้ว่าอาจารย์ เอาไม่ว่าผมว่าคุยกันสองคนคุณว่าใคร แล้วทำไมมาตายนี้ไม่ใช่อะไรอาจารย์ผมพนันกับเพื่อนไว้ เพื่อนผมเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยเคยสอนเขาแต่ผมว่าไม่ใช่ผมก็เลยเสียพนัน เขาพูดแค่ประโยคเดียวผมจำจนวันตายผมถามเขาคือคุณคิดยังไงว่าผมไม่ใช่อาจารย์มหาวิทยาลัย เขาบอกไงครับ ผมคิดไม่ถึงเลยว่าคนอย่างอาจารย์จะแต่งตัวแบบนี้ เจ็บไหมฮะ ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยผมใส่แล้วเสื้อเชิ้ตเสื้อสูทบางทีหูกระต่ายนะบางทีผูกไทใส่สูทเลยนะ บางวันเผลอๆใส่สูทผูกไทนอน ภรรยาที่บ้านบอกไอ้คุณทำอะไรเนี่ย ผมรักษาภาพพจน์ ต้องมีการรักษาภาพพจน์ของห้องนอน บุคลิกภาพที่ไม่ดีนะล้วงแคะแกะเกาหาวยักยอกถอนค้อนกับพริกอันนี้คือแอร์โฮสเตสตอนบริการตอนตื่นนี่ดีแต่พอเผลอหลับปุ๊บเป็นไงฮะบุคลิกไม่ดี ล้วงไม่ล้วงก็ไม่ดีนะบุคลิกภาพล้วงไม่อย่างผู้ชายผมล้วงแล้วพูดไปเนี่ยมันก็ไม่มันเสียบุคลิกนะบางคนล้วงไม่ล้วงเปล่านี่ดันนับนิ้วนับไปนับมานิ้วเกินตายนะ แคะบางคนนี่แคะขี้มูกแคะอะไรนะแคะอยู่เฉยๆก็แคะนะ บางคนแค่ไม่แค่เปล่าดันสะสมเป็นก้อน เวอร์เวอร์จริงๆนะแกะบางคนไปแกะวอลเปเปอร์แกะอะไรเล่นนะครับเกาบางคนที่เกาหัวเนี่ยโอ้ หิมะร่วงเต็มเลยนะหาวบางคนเนี่ยพูดไปพูดมากับเพื่อนพูดกับเจ้านายนึกจะหาวก็หาว เต็มที่เลยนะ ต้องปิดหน่อยนะ ถ้าหาวแล้วไม่ทันก็ แกล้งคอเป็นเสียงเพลงก็ได้นะ แล้วปิดไปเพราะถ้าหาวเต็มที่เนี่ยไปเจอคนแค่เนี่ยตายเลยคนแค่ขี้มูกไว้ วิ่งเข้าปากเลยนะไอ้นั่นก็ เหมือนกินจ้ออะอะไรทำนองนี้นะต้องระวังอันตรายนะถอนบางคนที่ถอนขนจมูกนะ เรียงนะ เรียงมันชื่อแฟนจิ๋ม ถอนขนจมูกนี่ไม่ค่อยมันไม่ดีถอนเลยครับเพราะว่าเป็นไส้กรองใช่ไหมเราสังเกตดูเนี่ยถ้าเราไปนี่ปุ๊บเนี่ยกลับไปถึงบ้านต่างๆเราไปเอากระดาษทิชชู่มาพันๆแล้วลองดู โอ้โหบางทีฝุ่นออกเลยนะแต่มันดีมีขนจมูกกรองไว้นะครับ ถ้าขนจมูกยาวและรำคาญเนี่ยจะดึงเนี่ยผมว่าไม่ควร แต่ถ้ารำคาญจริงๆเนี่ยพี่สองคนนี้สบายหน่อย สูบบุหรี่อยู่แล้วใช้ก้นบุหรี่จี้ มันก็จะเป็นวงกระชับดีนะลองไปใช้จี้ดู ค้อนก็ไม่ได้ดีกับพริบตาคุยกับคนอื่นกับพริบตา